อันนี้คือจ่งไว้ถ้าเอาแนว
ครับ
เอาแนวภาษาอีสาน คันภาษาภาคกลางเพิ่นเรียกว่า
เอาไว้ทำพันธุ์
เอาไว้ทำพันธุ์ คันภาษาอีสานเอิ้นว่าเอาไว้ทำพันธุ์ อันนี้เป็นเอาไว้ถ้าเอาแนว ภาษาอีสานบ้านเฮาเอิ้นว่าเอาไว้ถ้าเอาแนว บุ้ย พู้นน่ะพี่น้อง
เปิดได้มากกับมาส่งแต่บักแตงหน่วยนั่นล่ะว่า
ไทยหน่วยใด
หน่วยนี่ล่ะนี่
ไปเบิ่งอีกนะ ไปลูบๆ คลำๆ เบิ่งอีกนะ นั่งลูบนั่งคลำ
เปิดมากับมาส่งบักแตงหน่วยนี่หน่วยเดียวเนี่ย มันเป็นกับบักแตงหน่วยนี่กันดอก
เจริญสุขสวัสดีครับผมพี่น้อง เอามื้อนี้มายามลูกชาย อาวสูงเป็นตาซัง ดอกแก้วใจดี ลงรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง บ่ได้ถ่ายตอนรถแล่นเข้ามาให้เบิ่ง เพราะว่ามันอันตรายนะครับ อยู่เฮียนบ่บูแล้ว ห่วย นั่งคอหม้อ คือขี้กะปอมแดงน้อยแม่นบ่เนาะ <laughs> เนาะ เอา ใช่ คือบ่ตื่นไทยตื่นลาวแน่เดี๋ยวนี้แม่ โอ้ย เอาเจริญสุขลูก นั่งเหงาเศร้าซึมคิดฮอดผู้ใดเดี๋ยวนี้
บ่ ผมมาแต่ไปขายของห้าง
โอ้ มาแต่ไปขายของห้าง
ครับ
เลยบ่ทันได้เข้าบ้าน
บ่ทันได้เข้า
เออ แสดงว่า
บ่ได้อุบอิบ ได้ไปแล้ว
นิสัยอ่ะ
122 บาท
ไปขายของห้าง
ครับ
ได้ 122 บาท
แม่นครับ
โอ้ แสดงว่ามื้อนี้มีรายได้เกิดแล้ว
เอาไปแล้ว
เออ เข้าไปเรียบร้อยแล้ว โอ้ สะพอมันมานั่งเศร้าแล้วแม่
เอาไปซื้อน้ำไปแล้ว
สะพอมันนั่งเหงาแล้วแม่ พอดี พอดี พอดี
ไม่หยังอีก
พอได้สินค้ามาคือกัน
เรียกว่าขายปลาแดกที่กันไว้
บ่แม่น บ่แม่น บ่แม่นแจ่วแมงดาจะร้อยดอก เออ อันนั้นเพิ่นแซ่บมาตรฐานอยู่แล้ว
อย่าอุบอิบปานนั้น
ลงมาเบิ่ง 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 อยู่ทาง อยู่ท้ายรถปู่แหยมพ่อ
เรียกว่าแจ่วปลาแดกบองกันเลย
ว้า อาจารย์ร้อยเราลงพัทยาแล้ว เออ ไปหามอบความสุข มอบรอยยิ้มทางพัทยาแล้ว นี่ เห็นบ่ บ่แม่น อันอยู่ทางในพุ้นแหม
เนี่ย
เออ อันนี้กระสอบบิงโกสตาร์ หัวอาหารสุนัขและแมว ผู้สนับสนุนหมอลำหนูพันธุ์วิเศษศิลป์ซื่อๆ เอาใส่มา มันเบิดแล้วก็เลยเอาสอบเพิ่นใส่มา
ของห้าง
อย่าว่าของห้างแหม
ของ
ว่าสินค้าที่มีมูลค่าสูงสุด
โอ้ ค่ารุ่นไหม
เออ สินค้า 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 ประเมิน ประเมิน ประเมินดู มันสิได้จักบาทอยู่นี่
เดี๋ยว วิศวกรสิประเมินให้
<laughs> ยัง เขามีแต่วิศวกร
เอา พ่อค้าวิศวกรดิ
โอ้ อันนี้วิศวกะแม่นบ่ ประเมินดูจักบาทลูก
150
เบิดเนี่ย
แม่นครับ
150
เอารถพ่อเติมน้ำเป็นแสน
โอ้โห ตัวขั้นปู่แหยมประเมินมูลค่าบ่ได้ อันนี้ประมาณว่า 150 แม่นบ่
วิศวกะประเมินแล้ว
ไปพิสูจน์กัน
พ่อค้าวิศวกะเนี่ย
ไปพิสูจน์กัน เดี๋ยวเฮาเอาสินค้าที่มีมูลค่าสูงสุดนี่ ไปส่ง
ไปส่ง
ไปส่งร้านเพิ่น แล้วก็อาวสูงประเมินว่าได้ 150 บาท เดี๋ยวไปพิสูจน์กันพี่น้องว่าสิได้จักบาท บ่แม่นธรรมดาเด้ อยู่ข้างในสอบบิงโกสตาร์นี่ พี่น้อง อันนี้เป็นสอบเปล่า สอบเปล่า สอบเปล่าเพิ่น เพราะว่าเอาไปอันแจกแฟนเพลงเบิดแล้ว
เบิดแล้ว
บิงโกสตาร์เพิ่นสนับสนุนหมอลำหนูพันธุ์วิเศษศิลป์ ก็เลยเอากระสอบเปล่าเพิ่นมาใส่ของ ใส่สินค้า อ่ะไปเฮาบาสันไปเดี๋ยวเฮาไปเฮาเอาของเอาสินค้าไปส่งมาแล้วเฮาสิออกไปไส
ออกไปหน้าครับ
ออกไปหน้าเนาะ
ครับผม
ไปทำกิจกรรมอยู่หน้าไปกินข้าวหน้าวันเถอะไป
ครับ
ไปขันเฮาไป เอาอุปกรณ์เฮาขึ้นรถ ให้พ่อไว้ดากรถไปบ่คือแบกมารถ
โอ้สอบปุ๋ยได้ป่ะ
ฮะ
สอบปุ๋ย
สอบปุ๋ย
ผมบ่แบก
เอาอาจไปทาพ่อได้เฮียนพ่อไว้รถจะเข้ากันขัน เดี๋ยวไปออกไปหน้าเอาสูงพี่น้องเอาสินค้าไปส่ง พ่อค้าคนกลางนำเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับปุ๋ยชีวภาพ
เอาคือบ่ไปแบกปุ๋ยป่ะนี่
แห้งบ่ถึงแห้งบ่ถึง
มีลูกใส่ลูกกันบ่ <laughs> อันนี้แม่ยายเพิ่นครับพี่น้องสวัสดีครับแม่ครับผม อันนี้แม่ยายแม่ของ แม่ยายขันบ้านเฮาเอิ้นว่าแม่เฒ่า เอารถเด้อหลานเด้อสีเหย ปูบ่ว่าง <laughs> อันนี้ครับ ดอกแก้วใจดีสูงเป็นตาสั่งว่ามีลูกก็ใส่ลูกตัวพอว่าซั่นว่าสิไปแบกไงยังมีลูกแมวซั่นว่าอ้าวหุ่นโอ้ยหลานใส่ได้ย้อนอยู่เว้ย อ่อนซ่อนตาส่งผมนี่แล้วมื้อนี้ปู่พาไปตัดไปบ่ เอาจักร้อยค่าตัดผมว่ามา ฮะ
แจ้งไร
โอ้ย มักหลายส่งผมส่งนี่พี่น้อง เพิ่นว่าผู้สาวย่องว่าเพิ่นงามเพิ่นเลยบ่ตัด
ทั้งใต้ทั้งเครื่องขากันแล้วผมบอก
ฮะ
ทั้งเครื่องขากันแล้ว
ทั้งเทิงกากันแล้วหลงรักอยู่ทางในเดี๋ยวเขาได้เข้าไปหาหลงรักอยู่ทางใน
เบิ่งน้องเด้อน้อง เบิ่งน้องเด้อน้องสิตีกันเด้อ
อันนี้เป็นเพิ่นสิเอาปุ๋ยไป
สอง
มักหน้า เอ๊บ
ไปแล้วก็สิเอาล่องพื้น
เออ เอาสูงเป็นตาสั่งพี่น้อง คู่หูเพิ่นบ่อยู่มื้อนี้คู่หูเพิ่นไปหากินทางพัทยาพอดีเพิ่นมี คิวงานอยู่ทางพุ่นเพิ่นก็เลยลงไปพุ่นก่อนเฮา พ่อกับลูกพี่น้อง ซอยกัน พุ่นหลานชายบ่าวสีเหยเป็นบ่าวเต็มชิงแล้วบอกตัดผมก็บ่ตัด จ้างก็บ่ตัดว่าซั่นว่า มักหลาย
ล้างมาลูกล้างมามันจะ เออ
หลงรัก หลงรักโน่ โน่ ไปน้ำปูป่ะ ไปหน้าน้ำปูป่ะ ไปป่ะ
ไปเร็ว
ฮะ
เร็วใส่รองเท้าเร็วเอาปลาไปเช็ดมือให้ลูกน้ำนี่ล่ะ
ไปขึ้นรถเร็วเด็กๆขึ้นรถเร็วเอาชีให้ว่าไปจิ
ตายัง
คือนอนเสืออยู่บ้านเนี่ย
มาเร็วไปแล้วพ่อไปเร็วพ่อจะไปแล้วนี่
เร็วๆพ่อจะไปแล้วใครจะไปกับพ่อเร็วใครจะไปกับพ่อสกาย
พี่ตายังไม่ไปนะแม่ยังไม่ไปแม่ยังไม่เสร็จ
พี่ตารอไปรอไปพร้อมยาย หลงรักหลงรักคุณนะพี่น้องไงเป็นบ้าวแล้วหลานไส้ก็ได้เอ้ย เพื่อนเอารอพ่อก่อน ไปแล้วพี่น้อง
ไปแล้ว
ไปแล้ว
มันสิไปอะไรได้เพิ่นผู้นี้
เออคันสิว่าเสียนสิไปบ่ฟังเสียงผู้ใด ไปไปขึ้นรถขึ้นรถ ไอ้ เออ เด็กฉลาดชาติเจริญ เด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าเนาะหล่ะเนาะ นี่ เด็กผู้ใหญ่เด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า เด็กสะอาดนี่ต้องปราศจากขี้มูกและขี้ตาเพิ่นว่า <laughs> เออ ลูกชาย
เด็กใส่เงี้ยนี่ขาดบ่ได้ได้ขี้มูก
ลูกไส้ลาพี่น้อง
ข่าวลวก
อาจะไปย่ำเขาเด้อบานนี่เด้อ
ใช่ มันค่ายลูกเอามาเร็วๆมันค่ายเร็ว
ไปพี่น้อง เดี๋ยวเฮาขึ้นรถกันพุ่น พอลูกอ่อน เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว ไปนู่นนู่นไปทางนู้นไปทางนู้น เออ
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
พี่ตาจะไปพร้อมจะไปพร้อม หรือจะไปพร้อมยาย ขึ้นรถเราพี่น้อง
เดี๋ยว เดี๋ยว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 ปลูกเจ้าของก่อน
ขึ้นรถเรียบร้อย พร้อมเดินทางเด็กชายหลงรักจะไปไหนครับ
ไปขายของเก่าครับ
จะไปขายของเก่าและจะไปนา
ไปนา
เอาปิดประตูไม่ใช่ เอ้ยบ่ปิดประตูแต่ไรโอ้โตโต คือปิดของเพิ่นแห้งแท้
คอยได้เนี่ย
โอ้
คอยที่สุดนี่เนี่ย
มันบ่ได้ปิดแห้งปานนั้นโอ้ตาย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 พี่น้องโอ้โอ้โอ้
นั่นพุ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 ่นได้มาพุ่น
ผู้ใดมาผู้ใดมาใครใครนั่นใครนั่น ใครมาใครมาใครมาไหนเรียกสิใครมา ใครมาใคร ใครใครใคร ใคร เออ เดี๋ยวผู้ออกไปก่อนเดี๋ยวตามหลังไป
ไม่ไปไม่ไปจะไม่เปิดไม่เปิด
ที่ออกไปหน้า ไปพี่น้องเดินทางมาเนี่ยพี่น้องเฮาออกไป ส่งสินค้า แล้วก็ออกไปกินเขาหน้า อ่าวสูงเป็นตะสั่ง น้องหลงรักเดินทาง
เห็นไหมเห็นไหม เออลุกขึ้น
เดินทาง เดี๋ยวไป ฮอดร้านของเก่าเฮาจังไปประเมินวิศวกะเพิ่นกาว่าสิได้150 บาท มั่นใจแม่นบ่
มั่นใจครับ
เอาลองเบิ่งพี่น้อง ว่าเพิ่นกาไว้ว่า150 บาทมันสิได้คือเพิ่นว่าบ่เพิ่นมีเขาเอิ้นว่า ผู้ เชี่ยวชาญเนาะ ผู้เชี่ยวชาญ
ผู้เชี่ยวชาญ
ผู้ชำนาญการ
ชำนาญการ
ลองเบิ่งว่าสิได้คือเพิ่นว่าบ่
ของกระเจ้าวิสร้างวิศวกะอันนี้พ่อค้าวิศวกะครับ
วิศวกะ ผู้ชำนาญการเฉพาะทาง
ครับผม
นะครับผม ผู้ที่มีประสบการณ์
ประสบการณ์
เออประสบการณ์ <laughs> ไปพี่น้องร้านของเก่าร้านใดก็ลูก
ไอ้อยู่ปั๊มน้ำมัน ไปทั้งหัวกระไหลครับ
โอเคไปพี่น้องตามไป ใกล้ที่ฮอดเป้าหมายไปลูก
ใช่แล้วพอต้นหนาพ่อนี่ละพ่อ
ตอนหน้านี่ดิ
ตรงหน้านี่แหละ
โมเมนร้านนี่ดิ
ร้านกระเจ้าบอกคุณเคยครับ
โอ้ร้านพี่เห็นบ่
ครับผม
โอเคพี่น้องถึงจุดหมายปลายทางแล้วมีอยู่สองร้านแต่ว่าขวาหรือซ้าย ขวาหรือซ้าย
ขวาขวา
ขวาเนาะ
ขวาขวา
ดอกแก้วว่าอยู่ทางพี่ที่คุณเคยกว่าบริษัทว่า ขวาปึ๊บ ถึงจุดหมายปลายทางแล้วเดี๋ยวถอยรถกันตัวเนาะ ครับผมพี่น้องตอนนี้เขามาฮอดร้านรีไซเคิลแล้ว
พูด
นะครับขึ้นไปนั่งรอบนรถไหม
เอาไม่เอาคุณนี้ก็ได้ครับ
ผลไฟได้ ผลไฟได้สอบพร้อม
มาขายรอบแรก
แน่นอนโอ้มาขายรอบแรกไม่ได้เอาสอบไป <laughs> เอาคือบ่ให้เพิ่นรถสอบ
มาใส่บุรุ่นนี้
โอ้หาใส่บรรรุ่นเอาอีกลาบานนี่ก็ได้ จากแล้วเพิ่นบ่เพิ่นสอบเพิ่นที่เพิ่นใส่ของมา เดี๋ยวรอเบิ่งครับว่าสิได้ตามเป้าคือดอกเอาสูงเป็นจะสร้างวาบ่นะครับ โมเมนต์ไอ้กับน้องพ่อกับลูก <laughs> ตอนนี้กำลังนำสินค้าลงจากรถครับพี่น้องเพื่อว่าคัดแยก วิศวกะเพิ่นกะไว้แล้วลองเบิ่งว่าสิได้ผลคือเพิ่นว่าบ่เดี๋ยวรอตอนช่างครับผมพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้องรับตังค์ ยอด เฉลยยอดเฉลยยอดพี่น้องหาเบิ่งอยู่ เฉลยยอดดู
69 บาท วิศวกากาบุ
<laughs> วิศวกะ วิศวกะกาไว้150 บาท
แม่ครับ
ผลลัพธ์ที่ได้
69 บาท
เบ้ยมาตรฐานไปมานี่เดินทางออกไปหน้าเฮ้าขอบคุณครับ พี่น้องมานี่นี่เด้อพี่น้องเด้อฝากร้านเด้อพี่น้องเด้อ ร้านพัชรินรีไซเคิลครับผมพี่น้องอยู่เส้นบ้านโคกทาเส้นใบพัดเขี้ยมห่วยครับผมพี่น้องผู้ใดมีของเก่ากะนำมาจำหน่ายได้ครับราคาสูงนะครับผมให้บริการดีราคาสูงครับไอ้เด้อผู้บ่าวเด้อบ้านนี้เด้อ ไปลงรักออกกับไปนาเราไปกินข้าวที่นาบ้านนี้ไปพี่น้อง
ห้วยปลาไหลห้วยปลาไหลนะ
เอิ้นห้วยปลาไหลเห็นปะ สหกรณ์ห้วยปลาไหล นะครับผมพี่น้องนี่ครับอยู่เยื้องๆปั๊ม น้ำมันบางจาก นะครับ ทางหลังพญโจสิเป็นสี่แยกไฟแดงใบพัด ที่เขาในเมืองขอนแก่นทางไปค่ายศรีพัชรินทร์ทันตรงไปนี่แม่นบ้านโคกทาบ้านอ่าวสูงเป็นตะสั่งแล้วก็ไปไหว้พระธาตุขามแก่นพี่น้อง เนี่ยครับผมพี่น้องป้ายพระธาตุขามแก่นนะครับผมพี่น้องอ้าวไป พี่น้องบ้านนี้ออกไปหน้าอ่าวสูง จักว่ากาแนวใดดอกเวย150 บาท <laughs> ยอดที่ได้รับคือ
69 บาท
มาตรฐาน
กะวิศวกะ
วิศวกะมาตรฐาน69 บาทนี่ก็สิเป็นของ
เข้าบุญหลวงกันเลยพวกแล้ว
เป็นของท้าวบุญหลงบ่เป็นของ นอสออุ้มตัว
ของเขาเขาเอาไปแล้ว
โอ้นะเขาเอาไปแล้ว
ของเขาไปแล้ว
ไปพี่น้องไปกินข้าวทงหน้าเอาสูงมานี่ป้า
เดินทางถึงไหนแล้ว
ไปเนาะ วิวทิวทัศน์ ใน บ้านนอกบ้านนาเฮาพี่น้องนี่ครับผมพี่น้องกำลังเดินทางไป หน้าอ่าวสูงเป็นตาสั่ง ลูกนั่งตักพอพี่น้อง
นี่ออกแล้ว
ไปตามไปครับ ถึงหรือยังถึงนาสกายหรือยัง ถึงนาหลงรักหรือยังครับ
ถึงแล้วครับ
ฮอดแล้วพี่น้องฮอดหน้าเพิ่นแล้วพี่น้อง ถึงจุดหมายปลายทางแล้ว
ดับเครื่องก่อนแล้วค่อยลง เดี๋ยวปู่ดับเครื่องก่อนค่อยลง
ฮอดหน้าแล้วมาเลยไป ไปแล้วพี่น้องพ่อกับลูก เอาอุปกรณ์ลงโอ้ผุ่นพี่น้องเพิ่นปลูกผักปลูกเกษตร ปลูกชูแนว พูดนะครับพี่น้องเดี๋ยวเราไปเยี่ยมแปลงเกษตรของอ่าวสูงเป็นตาสั่งบ้านี่ไป นำตามเพิ่นไปพี่น้อง ตามไปนะครับปลูกอย่างแน่นอน
หลายอย่างหลายแนวครับ
หลายอย่างหลายแนว เอากลุ่มซ่องกลุ่มซ่องยังลูก
หาหมักแตงพอ
หาหมักแตง
ครับผม
โอ้อันนี้เขาเอิ้นหมักแตงยังนี่
แตงขี้ไก่ครับ
หมักแตงขี้ไก่
ครับผม
อันนี้คือปลูกเองบ่
คนสวยปลูก
<laughs> คนสวยปลูก
คนสวยปลูก
ปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษ
นะครับนี่พี่น้องอ่ะตามติดชีวิตอ่าวสูงพี่น้อง ตอนนี้อยู่หน้าเพิ่น นี่คือเป็นป้าบักแตง ที่คนสวยเพิ่นปลูกไว้ เพิ่นก็มาหาเก็บ เอาไปไว้อยู่ไว้กิน อันนี้ปลูกกินนะลุงเนาะ ปลูกกินปลูกขาย
ขายพร้อมครับ
ขายเรื่องกินเรื่องขาย
แม่งครับผม
ถ้าพี่น้องอยากสั่งสั่งมาได้
สั่งมาได้ครับ
นี่พี่น้อง นี่ครับผม เขาเอิ้นบักแตงบักแตงบักแตงย่านตัวนี้
แตงแตงกวกแตงย่านวะ
บักแตงกลัว
โอ้ ตายจากกันนั่นละ
<laughs> คือเอาสูงกว่าเจ้าของแท้ <laughs> นี่ครับ ผลผลิตของอ่าวสูงเป็นตะสั่ง เป็น ครอบครัวของเพิ่นใส่ วิถีชีวิตแบบบ้านๆว่างเว้นจากการทำนาก็มาปลูกแตงปลูกสวนลูกเนาะ
ครับผม
อันนี้เป็นแปลงบักแตงกวา
แตงกวา
ทางพุ่นแม่นแปลงพูดพี่น้อง พุ่น อันนั้นทั่วฝักยาว นะครับ เป็นถั่วฝักยาว เดี๋ยว
ถั่วบ่สัน
บักทั่วบ่สัน บักทั่วบ่คือคน
แม่นครับ
นี่ พี่น้องพี่น้อง อันนี้บักแตงทองคำ
มันยังเอ๊ะเลยบักแตงทองคำนี่
นี่ดิ
เอ้ยบักแตงเหลืองแตงขาว เพิ่นเอาไว้เฮ็ดแนวตัวนั้น
สูงสูง
ครับ
คือแถวนี้ไหม
คือหยัง
คือ
ผมมาผมถ้าได้ชอบบริยาได้บ่ จะชอบผักชอบแน่แต่บ่
บักแตงแฝด ปื๊ดผู้ใดบ่เคยเห็นพี่น้อง
ผมมานั่นแต่ของกระซ่อมแต่อันนี้ล่ะ คือนั่น
คือหยัง
คือบักแตงแฝด
<laughs> นิสัย อันนี้เพิ่นจงไว้ให้หยังลูกนี่
เอาแนวครับผม
อันนี้คือจงไว้ถ้าเอาแนว
ครับ
เอาแนวภาษาอีสาน คันภาษาภาคกลางเพิ่นเรียกว่า
เอาไว้ทำพันธุ์
เอาไว้ทำพันธุ์นะ คันภาษาอีสานเอิ้นว่าเอาไว้ทำพันธุ์ อันนี้เป็นเอาไว้ถ้าเอาแนว ภาษาอีสานบ้านเฮาเอิ้นว่าเอาไว้ถ้าเอาแนว บุ้ย พู้นนะพี่น้อง
ผู้ใดมากกับมาส่งแต่บักแตงหน่วยนั่นล่ะว่า
ไถหน่วยใด
หน่วยนี่ล่ะนี่
ไปเบิ่งอีกนะ ไปลูบๆ คลำๆ เบิ่งอีกนะ นั่งลูบนั่งคลำ
เปิดมากับมาส่งบักแตงหน่วยนี่หน่วยเดียวเนี่ย มันเป็นกับบักแตงหน่วยนี่กันดอก
<laughs> มันงาม มันหาเบิ่งยากอยู่ดิ
จานร้อยมา จานร้อยกระท่วมแต่บักแตงหน่วยนี่แหละ
จานร้อยเห็นแล้วติ
เห็นแล้วเนี่ย
โอ้ <laughs> นิสัยเนาะ
ผมเลยว่ามันคือหยัง จานร้อยแล้วว่าคือบักแตง
อักอยู่อักกินเนาะจานร้อยนี่เนาะ
นี่ละ
อักท่วงผู้เดียวอีหลีตัวนี้ โอ้ นิสัยเถอะวะ พอไปลูกวะนี่
ก็แล้วครับ
อ่างพี่อ่างน้อง นี่ปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษครับ
นะครับผม
หลายคนหลายได้หลายไม่แห้งงาน
อุ้ย คุณพี่น้อง งามตา เจริญหูเจริญตาไป ตามก้นอาวสูงไปพี่น้อง โอ้ย พ่อตากำลังทำการหดผักนะครับ สิไปหดซอยพ่อตาบ่ใช่ ดึงสายยางซอยเพิ่น <laughs> นี่ครับผม คนตัวเล็ก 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 คันเป็นผู้แบกอันหดน้ำบ่ได้ติ
บ่
มันเป็นหยัง
สายยางมันไง
<laughs> แรงดันน้ำมันสูง มันสิพาปิวแม่นบ่
พาปิว
ทำหน้าที่เป็นผู้บังคับสายยาง ทำหน้าที่เป็นผู้บังคับสายยางให้พ่อตา เป็นผู้ช่วย เป็นผู้ช่วย เป็นผู้ช่วยนี่พี่น้อง อันนี้คือผักหยังลูกนี่ นี่
ผักกะหล่ำดอกครับ
กะหล่ำดอก
นี่
โอ้
กะหล่ำดอก
อันนี้กะหล่ำขาว
กะหล่ำขาว
กะหล่ำดอกขาว อันนี้เด้
อันนั้นมักเคอรี่
อันนี้มักเคอรี่ บ่ทันได้เป็นดอก
บ่ครับ
ทันได้เป็นดอกพี่น้อง ทันได้เป็นดอก โอ้ งามตัวพี่น้อง งามตัว งามตัวนี่แหละ งาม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 
บ่งามตรงไหนพ่อ
เป็นไดลูก
เบิ่งผู้ปลูกเนี่ย
ผู้ใดปลูก ผู้นี้ติปลูก
บ่ครับ
ไผคัน
เมียผม
<laughs> อีอุ้มอ่ะโอ้ย
แม่นครับ งามบ่เจ้าวะ
งาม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  โอ้ ลูกไผ่บ่ได้โจงามเลยเด้อพี่น้อง
ปลูก เขาปลูกให้
เขาปลูกให้ เจ้าของเป็นผู้ดูแล
ดูแลครับเรา
ไปอีพอแล้วหดน้ำได้แล้ว บาดนี้ไปปิดเครื่อง ไปปิดเครื่องจะกลับมาลาพี่ลาน้อง ไปแล้วพี่น้อง <laughs> เลียนแล้ว เลียนแล้ว <laughs> เอ้ย อันนี้ปลูกแบบผักปลอดสาร ผักปลอดสารพิษ ปลูกกินเอง เหลือกินก็ขายเนาะพ่อเนาะ ปลูกกินเองในครัวเรือน เหลือกินก็ขายพี่น้อง อู้นนะครับ บ่แม่นปลูกตั้งแต่บรอกโคลีเด้อพี่น้อง กะหล่ำ หมุนกะหล่ำปีก็มี แตงกวา ถั่วฝักยาวนะครับ อันนี้เป็นสวนของอาวสูงเป็นตาซังพี่น้อง นี่พ่อตานะครับผมพ่อตาเพิ่นอันนี้พ่อตา ของเพิ่นนะครับผม ผู้ที่ ให้ที่พักพึ่งผ้าอาศัยกับอาวสูงเป็นตาซัง เป็นพ่อของศรีภรรยา เป็นตาของลูกชาย เอามามามาบาดนี้มาลาพี่ลาน้องเสร็จสิ้นภารกิจแล้วเฮาบาดนี้ นะครับผม อาวสูงเป็นตาซัง เฮ้ยทำงานอย่างแข็งขัน
หอบขึ้น
หอบขึ้น
แล่นไปรับเครื่อง
แล่นไปดับเครื่องมาหัน
สวนแม่งครับ
โอ้คือมันเนื้อที่มันหลายเขาต้องใส่เครื่องสูบซอย
เครื่องรถสวนเครื่อง รุ่นใหม่เครื่องเบนซิน
อ๋อเป็นเครื่องเบนซินเอาขสันเฮาลาพี่ลาน้องคลิปนี้ลูก
ครับผม
ขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมทุกการติดตาม
รับชมและ เป็นกำลังใจไลค์กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
ฝากพี่น้องติดตามช่องน้ำ
ติดตามช่อง
ครับซุปเปอร์ยาวบ่าวโจศักดิ์ชาแนล
ซุปเปอร์ยาวบ่าวโจศักดิ์ชาแนลนะครับผม
ติดตามอาวสูงเป็นตาซังได้
สูงเป็นตาซังได้นะครับผม
กับลูกไส้เนาะ
กับลูกไส้สีเหยครับ หลงรัก
นั่นเอา ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อให้อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ